ดีด้วยนะครับ อยู่กับผมใน Minecraft Pocket Edition อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแสดงพายุไก่พร้อมกับการรวมร่างของไก่นะครับ มาดูกันเลยว่าว่าจะเป็นอย่างไร อันนะไข่ไก่แล้วก็ซีด นะครับ จากนั้นเราก็ทุบทรายออกปึ๊บ แล้วเราก็ขึ้นไป ก็ที่ผมเอา texture pack ออกก็เพราะว่ามัน lag นะครับ lag เป็นเครื่องผมค้าง ผมก็เลยเอา texture pack ออกนะครับ มันก็ลื่นขึ้น นะครับ ก็ให้เรา ฟักไข่ไก่ไปเยอะๆเลยครับ เอาให้เยอะที่สุดเลยนะครับ นั่นแหละครับ เยอะๆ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 เยอะ เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะหมุนเหมือนมันเป็นพายุนะครับ และการรวมร่างของมันล่ะ นี่ครับ ให้เราเตรียม seed ไว้ แล้วเราก็ถือ seed นะครับ ฟุบนะเห็นไหมครับ มันก็จะรวมร่างกันนะครับ นี่ครับ ก็นะครับ มันก็จะรวมร่างแบบนี้นะครับ อย่าไปชนมันเด็ดขาดนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนล่ะ มันก็จะหมุนอีกแล้วครับ นะครับ มันก็จะหมุนกันอีกแล้วนะครับ แล้วเราก็ทุบฐานมันออกนะครับ มันก็จะหมุนเป็นพายุนะครับ แล้วถ้าเกิดผมยิงธนูใส่มันล่ะ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นฝนไก่นะครับ เออ เป็นอะไรที่นั่นนะ งั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ